มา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  เหมือนเดิมเลย <laughs> เพลงจะมาแป๊บหนึ่งนะหวังว่าจะไม่ลิขสิทธิ์เนี่ยเอาแล้วไม่กดเดินถอยหลังไม่ได้โอเคได้แล้วเฮ้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนตอนเย็นด้วยนะครับครั้งก่อนคลิปก่อนเลยนะครับเซเลสเบอรี่อ่ะให้ดูให้ดูอันนี้เรียกได้ว่าอวดนะครับอวดเลยนี่ครับผม <laughs> ใหญ่ไหมล่ะครับ <laughs> ใหญ่ไหมล่ะครับ ใหญ่สิครับ ใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะครับความใหญ่เดี๋ยวอันนี้กดหัวใจไว้นะคือเก็บยาวๆนะครับผลแบบนี้ไม่ได้เอาขายอยู่แล้วนะครับขายอาจจะสู้ไม่ได้นะสู้จำพวกแบบแคนโด candy สักชิ้นก็ไม่ได้แต่ว่าเอาไว้สะสมเนี่ยได้นะแต่ก็วันนี้นะครับทุกคนเราเนี่ยอย่างที่ต้นคลิปนะครับบอกไว้นะครับอันนี้มันอันใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้มัน Moon Melon อะไรครับ <laughs> เราเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยโอ้โห ทำอะไรได้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยซึ่งวันนี้ต้องบอกลาเขาแล้วนะครับทุกคนเพราะว่านะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องเก็บเขาจริงๆนะครับ <laughs> ล้อเล่น <laughs> แต่ว่าก็เชิงนั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเดี๋ยวผมจะเก็บผมมีแผนอยู่อ่าเอางี้ผมมีแผนอยู่นะครับในการที่ผมเนี่ยจะได้เขานี่นี่เห็นไหมทุกคนทุกคนเห็นโตนี้ไหมเจ้าโตนี้ขโมยเรียบร้อยขโมยอะไร <laughs> ขโมยอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับเมื่อคืนเนี่ยตีห้านะครับทุกคนผมเปิดฟาร์มไว้อีก ไอ ดี นะครับซึ่งอีก ไอ ดี นึงเนี่ยมีแรคคูนอยู่ห้าตัวไป เราไปดูหน่อยสิว่ามันจะมีแบบหยิบ <laughs> อันใหญ่ให้สักชิ้นไหม <laughs> ถ้าไม่มีก็จะเป็นจะต้องหยิบนะแต่ว่าผมก่อนที่จะหยิบจริงๆเนี่ยก็ยังจะมีอีกแผนหนึ่งสำรองนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวดูซิว่ารหัสนั้นได้หรือยังอ้าวไปไหนละน้องกามาคุงงั้นเดี๋ยวเราไปเข้ารหัสน้องกามาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันไปไปดูกันว่าเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงได้หรือเปล่าอ๋ออีกอย่างนึงนะครับผมมีแอปแล้วครับที่ไม่ต้องใช้เลขาของผม <laughs> ไม่ต้องใช้ ChatGPT นะครับนี่คือแอปที่เรียกได้ว่าเอามาคำนวณแบบ แต่ละผลเนี่ยได้เลยนะโห คือโหดมากนี่ Candy บอกกิโลกรัมเอ่อกี่ผลอะไรเงี้ยแล้วก็ติดสถานะอะไรบ้างเนี่ยด้านขวาคือมีเพียบเลยนะโอ้สุดยอดสุดยอดโอเคเรียบร้อยมาสิแรคคูนนะครับแต่ผมไม่เคยไม่รักคูน <laughs> เล่นไปแล้วสองล้านรอบมีอยู่ห้าตัวนะครับ อ่าห้าตัวทั้งหมดต้องมาหน่อยเถอะเนาะนี่ขโมยมาเยอะมากๆนะครับในส่วนของเราชิ้นแรกชิ้นสองชิ้นสามไม่เกี่ยวอ่าต้องเขียนคำว่า moon ก่อน moon โอเคโอ้โอ้ moon melon เยอะอยู่ หรือว่าผมควรเขียนว่าเมลอนดีเมลอนดีกว่าเมลอนดีกว่า <laughs> เขียนผิดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรครับเนี่ยโอ้โหนี่บอกไว้เลยนะว่าผมฟาร์มมาตั้งแบบไม่รู้กี่สิบชั่วโมงนะ ประมาณเก้า แปด เก้า สิบชั่วโมงอือฮะมีไหม โอ้ผมฟาร์มนานมากเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับและคุณใครที่บอกอย่าให้ผมขโมยนะคือส่วนผมเนี่ยมันมีผลไม้เยอะเกินไปนะครับ มันเยอะเกินจนขโมยไม่โดนนะครับ เนี่ย โอ้เย
What the hell? Oh my God.
โอ้ โอ้ไม่ต้องเก็บแล้ว ไม่ต้องเก็บแล้วทุกคนโอ้ โอ้นี่ได้แล้ว อู้ อู้กี่โลสี่ร้อยห้าสิบหกครับ แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงใช่ไหมประมาณเก้าชั่วโมงได้แค่อันเดียวนี่ครับเมื่อกี้เห็นไหมจำเว็บที่ผมบอกได้ไหมเมื่อกี้เจ้าเว็บอันนี้นะครับ Grow a Garden นะครับ Calculate หรือว่าการคำนวณเดี๋ยววันนี้เราจะลองเอาไปวัดกับเจ้า Candy Blossom ดูเผลอๆอาจจะสู้ได้ก็ได้นะ <laughs> เวอร์มาก อ่าแต่ว่าก่อนอื่นแป๊บนึงนะครับโอเคโอเคแป๊บนึงนะอ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปลองขายดูนะครับว่ากี่บาทระหว่างนี้ก็ร้าน Bew PaKorn นะครับทุกคนสปอนเซอร์นิดนึงนะและคูณอะไรเพียบเลยนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ถึงพอดีไป นะโอ้โหมันใหญ่เกินจนแบบแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะถ้าสมมติผมเอาไปแกล้งเพื่อนแบบเนี้ย <laughs> เพื่อนบอกไม่นะสวนเรา <laughs> เฮ้ยเพื่อนบอกมองไม่เห็นอะไรเลยนะเฮ้ยมันน่าแกล้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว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 ผมเช็คราคาเสร็จนะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปแกล้งในสาธารณะอืมสาธารณะกับอันนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมโอนให้อีกรหัสหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> รหัสที่ไม่มีต้น candy นะเดี๋ยวโดนขโมยนะครับรหัสหลักเราก็ไม่ได้นะโดนขโมยเจ้านี่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอนให้อีกรหัส <laughs> แล้ว แล้วไปปิดบังสวนบ้านเพื่อนดีกว่าไปแกล้งคนอื่นดีกว่าโอ้โหใหญ่เกินมาครับผมหวังมากเลยผมหวังมากๆเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะสู้ Candy Blossom ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมหวังว่าเขาน่าจะทำได้นะผมว่าคือต้องดวงดีนะครับหนึ่งแล้วก็ต้องตามสูตรทั้งหมดเลยนะซึ่งมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายขอลองขอลองกี่บาท โอ้ หกพันล้านมาเรามา Moon Melon โอเค Moon Melon น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบหก โอเคแล้วก็ติด Pollinate Shocked แล้วก็ Frozen ดูซิว่าราคามันจะเข้ากับเอ่อที่ผมเช็คเมื่อกี้หรือเปล่า Pollinate Frozen Shocked โอเคดูซิกี่บาท หกพัน โอ้ เป๊ะมากโอ้หกสี่เก้าแป๊บหนึ่งนะโอ้โห เข้าคำนวณ หกสี่เก้าศูนย์อ้าวอ๋อคือคำนวณเป๊ะจริงๆทุกคนเนี่ยเอ่อต้องน้ำหนักต้องเป๊ะด้วยนะสี่ห้าหกเฮ้ยทำไมเขาคำนวณเป๊ะขนาดนี้ <laughs> ผมว่านะคนสร้างเกมเองหรือเปล่ามาทำ ห้าเอ่อหกพันห้าร้อยล้านนะครับห้าแสนเก้าเก้าอ่ะหกพันห้าร้อยล้านช่วยกันจำหน่อยนะไอ้นหกพันห้าร้อยล้านในนี้ห่างกันหนึ่งล้านโอ้โหเป๊ะมากโอ้โห <laughs> ถือว่าแบบใกล้เคียงผมจะลองดูนะครับถ้าไม่ติด Shocked ไม่ติดอะไรเลย กี่บาทกี่บาทห้าสิบแปดล้านโอ้ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนะ ผลนี้สู้ candy ตัวนี้ได้แล้วเดี๋ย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 ว <laughs> โอ้เดี๋ยวมาชนะ Candy ในระดับหนึ่งเลยนะอ่ะทุกคนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่อาจจะคลิปปกปกคลิปอาจจะบอกว่าอาจจะเก่งกว่า Candy มันเก่งกว่า Candy จริงๆนะครับถ้า Candy เราไม่ติด bug นะครับ <laughs> Candy ที่แบบไม่ใช่ร้อยกิโลนะครับเนี่ย Candy อันนี้คือสู้อันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเราคำนวณเพิ่มมี rainbow มีช็อกเก็ตมี frozen มีเอ่อช็อกโกแลตไม่มีมี moonlit celestial disco ซอมบี้มี pollinate honey gases burn เรียบร้อยประมาณนี้หนึ่งล้านล้าน ใครที่นะครับใครที่นะครับฟังก่อนเลยนะใครที่ไม่มี Candy ไอ้เจ้าตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านโอ้ใช้ย่อยเลยอันนี้อืมถือว่าสุดยอดแค่ <laughs> แค่นี้ก็ หกพัน ล้านแล้วนะครับขึ้น rainbow ขึ้นนู่นขึ้นนี่นี่ห้าแสนล้านอย่างต่ำชิวๆนะครับต้นนี้สุดยอดครับผม <laughs> ไปไปป่วนชาวบ้านกันก่อนเอาละมาน้องอ่าน้องแยมเอาวันนี้ไป <laughs> น้องแยมสวนไม่มีอะไรนะ <laughs> ไม่มีใครขโมยแน่นอนมาครับผม <laughs> มาหน่อยสิ <laughs> อุ้ยมีอ๋อนึกว่ามีคนถืออันนี้ Queen Bee ไหนมีคนขยับไหมลูกพี่อยู่ไหมอยู่ไหม เอ เอฟ เค อยู่หรือเปล่าโอเคมีคนขยับครับผม <laughs> Moon Melon มาเลยเอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกล้งคนที่กำลังปรับปรุงปรับปรุงสวนแต่งสวนนะครับ <laughs> ผมจะเอานี้บ้าเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนี่ครับคนนี้คนนี้โอ้กระโดดดึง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  <laughs> เต็มสวนอะโอ้ <laughs> หายหมดทั้งสวน เป็นไงอึ้งไหมอึ้งไหม <laughs> แค่นะแฮปฉันขอได้ไหมไม่ให้หรอกอวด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 อะไรก็ไม่ให้ <laughs> พังพังสวนพังสวนโอ้โหคือเรียกง่ายๆว่าเล่นไม่ได้เลยนะครับอืมดูอืมปิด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  ปิดไม่ให้เล่นอ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับเจ้า Moon Melon นะครับ <laughs> อย่าให้ผมแจกกันหรือเปล่านะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะเพราะว่าจะเอาไปกินคนอื่นก็ได้นะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> สีโหครับผมโอ้ยลมลมลมใหญ่เกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยลมโอเคถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้คือผมจะทำปกคลิปนะ <laughs> ไม่รู้จะถ่ายยังไงเลยเนี่ยโอ้ ดูมันใหญ่ โอ้โห โอ้โหโอ้ ใหญ่จริงๆครับใหญ่เกินไปมาก